ท้องฟ้าสวยคักเลยไป สวัสดีค่ะพี่น้องทาง YouTube อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ลมหนาวสิมาแล้วเด้อนี่ ท้องฟ้าเป็นสีทอง
เอาเพิ่นคือมันผ่า
เมื่อใด
แม่นบ่
บ่เลยเบิ่งบัตรจักเถื่อคือสิ
พวกนั้นเพิ่นบอกกันเขาเลยถามเจ้า
บ่ได้เบิ่งจักเถื่อปฏิทินสิแม่นตัว
เห็นไหมไอ้กุ้ง
ยังสิเพิ่นสิเอาอันนี้ ยังสังฆทานมัน คนนี้คนนี้กำลังเต้นเด้อค่ะเด้อผู้สาวงานนี้เด้อ
ถ่ายรูปเลยเออ
ถ่ายรูปไว้เด้อถ่ายรูปไว้ก็
เออ เบิ่งท่าขัวใหม่อึ๊บอึ๊บท่าเขาแน่โพดโอ้
แสงตะเวนจ่าถ่ายเอาแสงตะเวนจ่าดอก
ละ มาหอดมาทำในกลุ่มแล้วก็ละ คนสีแตกว่ะ โอ้ยมาทันบาทแค่
โอ้ อย่าโวยวายเด้อยามบ่ทันบาท
ไอ้ เปล่าเด้ทางมาหอดที่แล้ว เออ ท่านตกทีนั่นละ
<laughs>
ไปแค่ว่าคน
บ่เชื่อ
เจ้ากระจูกระโพดใส่ไปไรมันในตีล่ะ
ถ้าไปมันก็ดี แม่วันนี้บ่ได้อันนี้บ่
มาอื่น
อ๋อเปลี่ยนล่ะ
เมื่อวานแจ้งเขาสองกะ
โอ้
กะจะฟ้องหมอ
น้ำมันเป็นจังไดสถานการณ์
ทุกทีทุกเขาทุกทีทุกเขา
เอา <laughs> คือว่าสุด
ดูเขาก็ไล่ออกเด้ ออกก็ไล่เขาเด้
<laughs> อันน้ำมันไปละลายน้ำเล่นบ่ <laughs> โอ้นกหน่อยเขาพากันบินจับคู่กัน โจเจโจเจ
มึงคนขากันเด้อเนาะ
เออ
ยิงไพ่เฮาซ้ำปูซ้ำป่าเนาะ
เออ
เขาจะว่านั้นอายุยี่สิบหกพออันอายลูกสองคนแม่เบิ่งกันอุดรนี่แม่
เออ นี่ก็แห้งอันนี้ตัวเด่นบ่พิธีเพิ่นเฮ็ดอีหยังนั่น ตีของเอิ้นลูกเพิ่นน่ะ มันหามัน
ทำงานการใจคือถูกอะ ลูกเราตาย
มันหามันหลอดเพราะว่าหมู่หมู่อยู่นำกันมันตายแล้ว
เออบอกบอกอายมันหลอนไหมลูกเรายี่สิบยี่สิบเก้าปีมันตาย ไปสองคนแล้วมาโอ้ยแบบ
เ
เมียก็ตายปีที่แล้วที่แถวนี้นี่
ห็นเห็นเหต่อหน้าต่อตาเพิ่นนะว่าติได้ยานเนาะ สงครามนี่แล้วเขาว่าสงคราม
อืม เอ้าเราไม่สิตายเป็นยี่สิบคนตายเนี่ยมันในห้องห้องห้องอะไร
อืม
นี่ลูกไผ่เห็นไหม
เออ
มันเขาไปนำแบบนี้เลยโอ
เฮ้ย้
ย
ตาย้านเนาะ
มันจะเป็นส่วนมากสิตายจะเป็นฟาร์มงัวฟาร์มไก่ไหม
อืม
พวกนี้ พักหน่อยๆพักนี้แล่นแล่นลบในรถหลังรถรถไถนั่นแต่ส่วนมากสิตายในฟาร์มพวกนี้
มันเป็นหยัง เป็นหยังมันคือมายิงแต่คนไทยฮะ
มัน เห็นบอจะเป็นตัวประกันไหนก็ได้
เออก็เป็นคนไทย
อืมมัน มันว่าคนไทยหลวมมือกับพวกอิสราเอล
บ่
เออ
ตั้งแต่ตอนเขาเจ้าไปหาเงินกำลังไปเนี่ยก็ไม่กำลังเพิ่งเขาไปก็มีลางคน ก็ไปตายก็บ่ได้เงินมา ลูกเมียก็หาเงินใช้ละใส่หนี้บัดนี้ลูกก็น้อยๆ
อืม
<laughs> เนาะโอ้ยเวรกรรม นี่แหละ ความตาย
นำกับนำให้คนเนาะ มาเจอทหารทหารอินเดียน เร็วนั้นซอยคนไทยก็มี
อืม
คนนึงกำลังสิกระโดดยี่สิบเอ็ดยี่สิบคนเลยมันกำลังสิกระโดดทางหน้าต่างถือยิงข้างหลัง
เอ้ย
บางนึงมันถูเลยไหมบางทีมันเฮ็ดคือมันสลบ มันก็เลยบ่ตายบ่หลอดลอยมาได้
เออ
เขาเอาสูกับมีดแล้วมันเอามีดปาดข้อปาดหน้าผาก
อืม
ปาดแก้ม
ตรงนั้นมามาสาธุสาธุมาแล้ว
มันเลือดออก มันสลบมาไอ้น้อง